เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
คนเหล่านี้รวมตัวกันด้วยยุทธศาสตร์แสวงจุดร่วมสงวนจุดต่างในการโค่นล้มรัฐบาลอภิสิทธิ์ที่ในวันนี้นางธิดาเพิ่งมาเฉลยว่าเป็นเป้าหมายระยะสั้นเท่านั้นหรือไม่ใช่เป้าหมายที่แท้จริงทั้งที่ในขณะนั้นสังคมไทยรู้แต่เพียงว่าการโค่นล้มรัฐบาลอภิสิทธิ์เป็นเป้าหมายสำคัญของคนเสื้อแดงและพันตำรวจโททักษิณการรวมตัวของคนทั้งสองกลุ่มจึงลงตัวที่ยุทธศาสตร์ที่เรียกว่าพฤษภาโมเดลด้วยการกดดันพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยการใช้มวลชนกดดันดังที่พันตำรวจโททักษิณได้บอกกับคนเสื้อแดงในการชุมนุมที่สนามราชมังคลากีฬาสถานเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ว่าไม่มีใครเอาผมกลับประเทศนอกจากพระบารมีที่จะทรงมีพระเมตตาหรือพลังของพี่น้องประชาชน
แน่นอนครับท่านวีระครับพี่น้องครับไม่มีใครนะที่จะเอาผมกลับประเทศไทยได้หรอกครับนอกจากพระบารมีที่จะทรงมีพระเมตตาหรือไม่ก็พลังของพี่น้องประชาชนเท่านั้นจริงไหมครับ
ขณะที่นายวีระตอบรับทันทีว่าการอาศัยพลังบารมีของพระองค์ท่านกับพลังของประชาชนนั่นคือราชประชาสมาสัย
ท่านพูดมาแบบนี้เนี่ยทำให้ผมนึกถึงคำศัพท์คำนั้น
ครับ
คือเป็นความร่วมมือกันระหว่างสถาบันสูงสุดอาศัยพระบารมีของท่านบวกกับพลังรากหญ้าคือมวลมหาประชาชนเข้าด้วยกัน
ครับ โอ้โห
ศัพท์คำนั้นเขาเรียกว่าราชประชาสมาสัย
โอ้โห
หนทางนี้ล่ะครับ
ขนลุกเลยครับคุณวีระครับผมผมฟังแล้วขนลุกนะครับ
ครับ
และนับแต่นั้นพันตำรวจโททักษิณก็ได้เริ่มเคลื่อนไหวอย่างเป็นขั้นตอนโดยเฉพาะการกดดันพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ได้ยื่นฎีกาถึงสามฉบับซึ่งการเปิดเผยดังกล่าวนั้นมีขึ้นก่อนการประกาศเคลื่อนไหวใหญ่ของกลุ่มคนเสื้อแดงในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมเพียง สิบสาม วันเท่านั้นในระหว่างนั้นพันตำรวจโททักษิณได้โฟนอินไปยังกลุ่มคนเสื้อแดงจังหวัดต่างๆถี่ขึ้นโดยระบุเสมอว่าต้องการที่จะเดินทางกลับประเทศซึ่งเป็นการย้ำให้เห็นว่าการเคลื่อนไหวของพันตำรวจโททักษิณและกลุ่มคนเสื้อแดงทั้งหมดมีเป้าหมายคือนำพันตำรวจโททักษิณกลับบ้านที่แฝงเอาไว้ด้วยเชื้อร้ายขบวนการล้มเจ้าและแล้วเมื่อการชุมนุมของกลุ่มคนเสื้อแดงเริ่มต้นขึ้นในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมพันตำรวจโททักษิณก็ได้ปลุกระดมคนเสื้อแดงหนักขึ้นเรื่อยๆ
ถ้าเมื่อไหร่ เสียงปืนแตก ทหารยิงประชาชน ผมจะเข้าไปนำพี่น้องเดินเข้ากรุงเทพทันที
จนท้ายสุดสถานการณ์ได้ลุกลามบานปลายถึงขั้นแตกหักวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง การประชุมอาเซียนที่พัทยาถูกล้มโดยกลุ่มคนเสื้อแดงนำโดยนายอริสมันพงษ์เรืองรอง สิบสองถึงสิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เกิดการจลาจลปิดถนนสายหลักทั่วกรุงเทพมหานครรวมทั้งยึดทั้งเผารถโดยสารประจำทางระหว่างที่สถานการณ์กำลังดุเดือดและมีความรุนแรงพันตำรวจโททักษิณก็เดินหน้ากดดันพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยเรียกร้องผ่านสกายนิวส์สื่ออังกฤษว่าผมขอเรียกร้องให้พระองค์ท่านได้โปรดลงมาคลี่คลายสถานการณ์เพราะว่าไม่เช่นนั้นแล้วกองทัพและรัฐบาลจะเข่นฆ่าประชาชนเพิ่มขึ้นถึงตอนนี้พวกเขาปกปิดทุกอย่างหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นล้วนรายงานแต่เรื่องโกหกทั้งสิ้นท้ายที่สุดการเคลื่อนไหวของกลุ่มคนเสื้อแดงในเหตุการณ์เมษาเลือด สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ก็ยุติลงโดยการประกาศยุติการชุมนุมของนายวีระมุสิกพงศ์เมื่อวันที่ สิบสี่ เมษายน ซึ่งแกนนำส่วนใหญ่ได้ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายขณะที่นายจักรภพได้หนีออกนอกประเทศก็ทำให้เห็นรอยร้าวในระดับแกนนำและการยอมรับไกลๆว่าการเคลื่อนไหวของคนเสื้อแดงนปช.มีขบวนการล้มเจ้าแอบแฝงอยู่จริง
ลองไปถามดิครับออกจากประเทศไทยแต่ละคนวันที่เท่าไหร่นะ แล้วทิ้งเพื่อนอยู่ในสนามรบกันอย่างไรนะ ถ้าจะเอากันให้ชิบหายกันเนี่ย คุณไปก่อนที่เขาจะประกาศพรกเสียด้วยซ้ำ นะครับ แล้วคุณก็ไม่ได้บอกมิตร แล้วก็มิตรก็อยู่ในสนามรบ แล้ววันนี้จะมาประกาศเป็นนักสู้อะไรนักสู้ต้องไม่หนีดิคุณจะไปตั้งองค์กรแดงสยามคุณก็ตั้งเถอะก็แยกกันไม่มีปัญหาอะไร
อย่างไรก็ตามนายจตุพรยังย้ำว่าแดงกลุ่มหลักไปไกลสุดแค่พลเอกเปรมเท่านั้น
ไม่มีใครคนใดที่จะ กล้าบังอาจแยกพระเจ้าแผ่นดินออกจากประชาชนคนไทยได้ นะครับเพราะฉะนั้นคนเสื้อแดง ยืนอยู่บนจุดยืนนี้แล้วก็จุดยืนจะแข็งขันเราจึงบอกว่าการต่อสู้ของเราคือตั้งแต่พลเอกเปรมลงมานะ
ขณะที่พันตำรวจโททักษิณเองก็ยอมรับว่ามีขบวนการล้มเจ้าอยู่ในคนเสื้อแดงจริงแต่ปรามาสว่าไม่สามารถทำอะไรได้
สิ่งที่เป็นส่วนผสมของเสื้อแดงนั่นแหละไม่ได้มีส่วนเสื้อแดงมีถ้าจะมีก็น้อยมากแทบจะหาไม่ได้ก็แล้วกันว่าคิดจะล้มล้างสถาบันไม่จงรักภักดีไม่มีหรอกครับมีน้อยมากนะครับมีน้อยมากแต่ก็ไม่ได้ทำอะไรได้
ในขณะที่พันตำรวจโททักษิณกลับให้สัมภาษณ์พาดพิงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างต่อเนื่องถึงขนาดเชื่อมโยงการทำรัฐประหารกับพระองค์จนต้องถูกดำเนินคดีหมิ่นพระบรมเดชานุภาพในท้ายที่สุดแม้จะถูกดำเนินคดีแต่พันตำรวจโททักษิณกับคนเสื้อแดงก็ยังคงเดินหน้ากดดันพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างไม่ลดละ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง แกนนำนปชนำโดยสามเกลอได้รวบรวมรายชื่อคนเสื้อแดงถวายฎีกาขอพระราชทานอภัยโทษให้กับพันตำรวจโททักษิณทั้งที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ตามมาว่าผิดจารีตประเพณีและจะนำไปสู่ความแตกแยกในสังคม
ผมเป็นเหยื่อของการถูกรังแก ถูกใส่ร้าย ทำให้พี่น้องต้องเดือดร้อน เพราะพี่น้องมีความทุกข์ พี่น้องอยากมีความสุข พี่น้องก็เดินทางมาขอพึ่งพระบารพระบารมี
และจากการเคลื่อนไหวของมวลชนกลุ่มต่างๆนะคะภายหลังการทำรัฐประหาร สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จนนำมาสู่การรวมตัวกันเป็นกลุ่มคนเสื้อแดงนปกและนปชเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ในที่สุดค่ะพันตำรวจโททักษิณก็ยอมรับนะคะว่ามีขบวนการล้มเจ้าอยู่จริงแต่ก็ไม่เชื่อว่าจะสามารถทำอะไรได้ซึ่งก็ไม่ต่างไปจากการปล่อยปละละเลยให้เชื้อล้มเจ้านั้นเคลื่อนไหวอยู่ในหมู่ของคนเสื้อแดงไปเรื่อยๆในขณะที่พันตำรวจโททักษิณและคนเสื้อแดงที่ยังเคลื่อนไหวกดดันพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งถือเป็นการหล่อเลี้ยงขบวนการล้มเจ้าไปโดยปริยายค่ะ และก็เป็นเหตุผลสำคัญนะคะที่ทำให้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ขบวนการล้มเจ้าได้เติบโตอย่างรวดเร็วในคนเสื้อแดง เรามาตามต่อกันในช่วงหน้าค่ะ